เฮ้ยอะไรอะ <laughs> รถดีน้ำมัน <laughs> อ่ะ อันนี้นี่รถกูเหรอนะครับสวัสดีกับทุกคนทุยทุยสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนกันเลยนะครับผมนะอ่าวันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox นั่นเองนะครับอ่าฮะวันนี้เรามาอยู่ใน map ผี ผีโรบูท เฮ้ย โอ้ย ลูกค้ามา กูตกใจหมดเลย อะไร อะไรมันเป็นอะไร ไอ้เหยิน เฮ้เฮ้อย่ากังวล กับมันเฮ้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 พ่อมึงฮอทดอกได้ไหมได้เลยครับนะผมจะจัดฮอทดอกแท่งใหญ่ๆยาวๆให้คุณเลยนะครับนะอ่าอันนี้คือฮอทดอกโอเครับไป อืมขอบคุณคนใจดีนะอ๋อไม่ต้องไม่เป็นไรนะครับซิกมา <laughs> เดี๋ยวมึงซื้อชิกทุยชื่อซิกมาเหรอ ร้านโคตรจะสกปรก อ่ะโอเคไปทำอะไรเฮ้ย ลูกค้ามาแล้วครับ สวัสดีครับคุณลูกค้านะอ่า เขาเชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับนะอ่าเชิญเลยเชิญเลยนะ โอเค ว้าวมีคนทำงานที่นี่ สายนี้จริงๆเหรอ ใช่นะ ทำไมไม่มี ทำไมจะไม่มีอ่ะ คาดว่าคุณยังไม่ได้ยินข่าวใช่ไหมข่าวอะไรวะ ยังไงก็ตาม ฉันทอดฉันขอทอดได้ไหมทอดอะไรมึงอยากทอดอะไร ขอบคุณ และขอให้โชคดี ฉันไม่อยากทำงานที่นี่กูก็ไม่อยากฉันฉันควรจะรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังพูดถึงอะไรก่อนหน้านี้ ใช่พูดถึงอะไรวะ มีรายงานข่าวว่าฆาตกรแบบอนุกรมมีชื่อว่า The Night Shift กำลังซ่อนอยู่รอบเมือง หลังจากที่เขาหลบหนีจากคุณเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่เรียกเขาว่า เจ้าหน้าที่เรียกเขาแบบนั้นเพราะเขามักโจมตีในเวลากลางคืน มันมักจะกำหนดเป้าหมายวิญญาณที่ยากจน ที่ทำงานตอนกลางคืนในธุรกิจท้องถิ่นเฮ้ยนี่มันกูดิเฮ้ยนี่มันกูกูปิดประตูกัน ดังนั้นเราจึงขอให้ทุกคน อยู่แต่ในบ้านอยู่ในที่ทำงานในเวลากลางคืนและเราขอแนะนำให้คุณ ออกจากงานจนอย่าออกจากงาน ออกจากงานจนกว่าจะพบฆาตกรแบบอนุกรมเฮ้ยฆาตกรอนุกรม นะ เจ้าหน้าที่ยัง เจ้าหน้าที่จะยิงฉัน ถ้าฉันพยายามออก <laughs> อะไร ถ้าหากฉันเห็นอะไรน่าสงสัยโทรหาตำรวจโอเค เห็นอะไรน่าสงสัยโทรหาตำรวจทันที สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้รับอะไรดีครับผมนะ ทำไมคุณถึงสวัสดี คุณมีค่าจ้างขั้นต่ำดิว หมายความว่าผู้ชายคนนั้นมาที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดในชุดสูท ยังไงก็ตาม คุณต้องการอะไรดีครับนะต้องการอะไรดีครับนะ ผมจะทำฮอทดอกร้อนๆใหญ่ๆเบิ่มๆให้คุณเลยนะครับนะมาเลยครับคุณลูกค้านะเดี๋ยวผมรีบทำเลยนะครับนะ รีบทำเบอร์เกอร์เบิ่มๆให้คุณเลยนะครับ อ่ะรับไปครับ โอ้นี่มันไม่เหมือนแฮมเบอร์เกอร์เนื้อวากิวที่หายากกลาง อ๋อทุย ฉันไม่สนใจกูไม่แคร์ทำไมอ่ะ โอเคได้เลย ถ้าคุณเห็นอะไรโปรดโทรมาหาเรานะมึงอย่ากัก ถ้าคุณเห็นอะไรแปลกๆโทรหาเรา เอาล่ะฉันรู้แล้วเจ้าหน้าที่ มึงจะเซาซีได้ปะโอ้เย่ มีอะไรขึ้นบ้า มึงอะบ้า ฉันเพิ่งทำภารกิจที่โรงยิมเสร็จแล้วฉันต้องการโปรตีน โย่ขอบคุณเบรอ เออเอาลื่นลื่นลื่น เอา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  เอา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  มึงเป็นอะไรเนี่ย กวดต้องเจออะไรแน่ๆเลยอ่ะเนี่ย มันรอย้อมกูอยู่ อะไรมึงเนี่ย กูทำให้ฉันกลัวนะ ยังไงก็ตาม คุณต้องออกไปจากที่นี่ ว้าว คุณต้องกล้าที่จะทำงานในเวลากลางคืนแบบนี้ เออกูก็ตกใจมึงอยู่นะเมื่อกี้ อ้าวเฮ้ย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  อ่าโอเครวมร่างฟิวชั่น โอ้มกี่น้ำวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด แปดน้ำ เราขายเบอร์เกอร์ครับกับฮอทดอกทอดแล้วก็เฟรนช์ฟรายลุงอยากได้อะไรดี มึงเป็นอะไรฮอทดอกทอดโอเค ขอบคุณ เฮ้ย คุณรู้ไหมว่าฉันคือใคร รู้ไหมนี่ใครก็ดูเหมือนว่าคุณจะทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้ามีคนลื่นเราจะโดนฟ้องนะ และนั่นหมายความว่าเราจะต้องปิดสถานีนี้ลง แล้วไม่มีใครมาทำงานที่นี่อีก ดังนั้นเช็ดมันตอนนี้หรือคุณจะถูกไล่ออก ชูพื้นชูพื้นชูพื้นจำไว้ ถ้าคุณเห็นศพ โทรหาฉัน มึงเป็นสับปะเลอเหรอ ความตายนี่มันขาเขาในเธอเดียวเท่านั้นนะ แต่ความหักเนี่ย มันสิขาเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเขาสิตายพุ่นละ นี่อย่างของมันวะ เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ อยู่ดีๆก็ไฟไหม้ อะไรวะเนี่ย ปึ๊บ โอเค โอเค นี่เบอร์เกอร์ครับ อ้าว แล้วไม่ขอบคุณไม่พูดอะไรเลย เงินก็จ่ายไม่ครบ มึงเสือกทำตัวส้นตีนอีก สวัสดีครับมาดาม คุณอยากกินอะไรดีในวันนี้ ฮอทดอกได้ไหม ได้ จะจัดฮอทดอกใหญ่ๆเบิ่มๆให้เลยนะครับนะ นี่ครับ ฮอทดอกใหญ่ๆเบิ่มๆสำหรับคุณผู้หญิงครับ <laughs> อุ้ยอร่อยจังเลยขอบคุณนะนะ ลองแบบลองเอ่อลองกัดกัดดูก่อน อ้าว กัดกัดดูก่อน คุณครับลองกัดกัดดูก่อน คนขับรถเข้ามาแล้วก็มาสั่งนะ ไม่มีคนแบบสั่งเข้ามากินแบบว่าสั่งแล้วนั่งกินในร้านเลย บางทีมันก็เหงาอ่ะ มันก็โดดเดี่ยว เหงาอ่ะ โดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่มีคนนั่งกินที่ร้านเลย มีแต่คนแบบ ขับรถมาแล้วก็สั่งไปกินข้างนอก บางทีก็น้อยใจนะ แบบว่า มันไม่มีใครแบบคิดที่จะอยู่กับเราจริงๆอ่ะ มันก็ประมาณว่าเราอยู่คนเดียว เขาก็ไม่คิดว่า เขาจะมาอยู่เป็นเพื่อนหรือว่ามานั่งกินในร้านอาหารเป็นเพื่อนเรา เฮ้อ สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ โอเค เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มันจะไปไหนอะ มึงกลับมานี่นะไอเวน เฮ้ย เชี่ย พลังงานหมด ฉันต้องรีบเซตมัน โอเค กูต้องรีบไปเซต เซตเหยื่อสุดเตี่ย โอเค กล่องไฟ โอ้โห แล้วไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ที่มันใส่ถุง เฮ้ย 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 อะไร นี่คนไร้บ้านคนเดียวกับที่ฉันเห็นนี่นะ ทำไมเขามานอนตรงนี้วะ ช่างแม่งกูรีบเซตไฟด่วนๆเลย กูต้องรีบโทรหาสัปเหร่อเฮ้ย เฮ้ย อย่าด้วย มึงอย่าด้วย มึงอย่าด้วยไอ้เหี้ย โทรหาตำรวจ โอเค ผมขอความช่วยเหลือ ฆาตกรที่หลวมกำลัง What the fuck ฆาตกรกำลังมาที่นี่ ตกลงใจสงบ ร่มๆไว้น้อง ที่อยู่ของคุณคืออะไร เอ่อที่ทำงานของฉัน มันเป็นร้านเบอร์เกอร์ เดทโอ้โห what ขอเฮ้ย อีกแล้วเหรอ อะไรวะ รู้ทำไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  โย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  เฮ้ยกูไปไม่ได้เออไปไม่ได้ ไอ้เหี้ยกูออกจากร้านไม่ได้ไอ้สัส อะไรของมึงดิเหี้ย กูออกจากร้านไม่ได้ ตำรวจกำลังมาถึงที่เกิดเหตุแต่สายเกินไปสำหรับคุณหนึ่งสัปดาห์ต่อมาเดนเบอร์เกอร์ได้ปิดตัวลง ได้เปิดตัวเบอร์เกอร์ชนิดใหม่โอเคครับคุณผู้ชมครับ สำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ นะมันก็เป็นเกมโง่แบบนี้แหละครับนะ <laughs> อ่านะครับถ้าใครดูจบแล้วนะครับฝากกดไลค์และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปของผมนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ